มาอาบน้ำตัดขนนะคะ เจ้าของอยากได้หน้าเกลี้ยงนะคะ ตัดขนสั้นเลยนะ นี่นะคะ ขนน้องก็เป็นสังกะตังบางจุดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องๆจะเป็นยังไงนะ
จะให้ดูนะคะว่าน้องอ่ะเริ่มมีปัญหาผิวหนังแล้ว กลับไปเวลาตัดขนน่ะน้องอาจจะเลียมันก็จะเป็นแผลแดงๆนะ เดี๋ยวจะให้เห็นเลยเห็นไหมผิวหนังเห็นไหมมันเป็นขุยๆนะคะเนี่ยคือน้องเป็นมานานแล้วแหละพอกลับไปตัดขนสั้นแบบนี้ น้องอาจจะเลียนะคะ พอเลียเสร็จมันก็อาจจะเป็นแผลน้องไม่ได้แพ้ปัตตาเลี่ยนนะหลายคนจะเข้าใจว่าพอกลับไปแล้วเลียเป็นแผลแสดงว่าเป็นแพ้ปัตตาเลี่ยนหรือเปล่าพี่ช่างตัดขนให้น้องอยู่ที่เบอร์15นะคะเบอร์15เนี่ยไม่ได้สั้นมากมันจะเหลือขนอยู่ ตรงเท้าอ่ะ เห็นไหมแต่ว่าเนี่ยขนาดยังไม่อะไรมันก็แดงแล้วเห็นปะ เห็นแดงไหมคะเห็นชัดไหม พอดีเจ้าของสันนิษฐานว่ารอบที่แล้วเราตัดโดน เราปัตตาเลี่ยนบาดน้องหรือเปล่าทำไมกลับไปแล้วมันเป็นแผลแดงๆอันนี้คือช่างจะให้ดูว่าน้องเป็นแผลแดงมาอยู่แล้วช่างไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่เราก็บอกเจ้าของอยู่ว่าให้ add ไลน์มาให้หน่อยเราจะส่งวิดีโอขณะทำให้ดูแต่เจ้าของก็ไม่ add เนาะ เราก็ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วกันเนาะรอบหน้าเผื่อว่าเจ้าของ เผื่อกลับไปแล้วน้องเลียแดงอะไรเงี้ยมันก็เป็นหลักฐานได้อันนึงนะ นี่แหละอันนี้ก็คือกลับไปเนี่ยเลียแดงแน่ๆแล้วมันก็จะเห็นชัดเนี่ย ยังไงก็เลียนะคะ โอเคมันดูแลตรวจสอบ ผิวหนังน้องนะคะเพราะว่าการที่ผิวหนังน้องเป็นแบบเนี้ยหลังจากตัดขนไปยังไงมันน้องก็เลียแหละเพราะว่าขนาดมีขนน้องยังเลียมันยังแดงเลยอ่ะว่าง่ายๆ ค่ะ น้องเริ่มมีปัญหาผิวหนังนะคะน้องจะแดงแบบนี้ทั้งตัวเลยเดี๋ยวจะให้ดูนี่ขนาดยังไม่ได้ตัดสั้นนะตอนแรกเจ้าของให้ตัดเก้งเดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่ใต้คางอย่างเงี้ยก็แดงเห็นไหมพี่ช่างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยก็แดงแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าตัดสั้นออกไปเนี่ยน้องก็อาจจะเกาแล้วมันยิ่งจะแดงมากกว่านี้นะพี่ช่างจะไม่ตัดสั้นให้มากนะคะ งั้นเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเจ้าของจะว่า ปัตเตอร์เลียนบาดอีกซึ่งน้องมีปัญหาผิวหนังมาอยู่แล้วตั้งแต่คราวที่แล้วน้องก็มีช่างก็บอกเจ้าของแล้วแหละแต่เขาก็ จะโทษก็โทษไม่ได้ว่าอะไรโอเคนะคะ ค่ะน้องมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังอยู่แล้วนะ เวลาตัดขนออกแล้วเนี่ยมันจะเป็นผิวหนังแดงๆแบบนี้แล้วก็เป็นขุยแบบนี้นะคะกลับไปน้องอาจจะเลียนะคะพอเลียเสร็จมันก็อาจจะเป็นแผลที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็น รอยเหมือนรอยถลอกนะคะให้นึกถึง ลิ้นของน้องหมานะ มันก็จะคล้ายๆกระดาษทรายละเอียดละเอียดนิดนึง เวลาน้องเลียมันก็คล้ายๆเราเอากระดาษทรายมาขัดผิวบางๆของน้องหมาซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังอยู่แล้วนะ กลับไปอาจจะเป็นเหมือนรอยถลอกสัก 2-3 วันน่ะเกิดขึ้นนะคะ เจ้าของส่วนใหญ่ก็จะนึกว่า เกิดจากการที่ช่างหรือว่าร้านตัดขนตัดน้องตัดเท้าน้องสั้นเกินไป หรือว่าทำปัตตาเลี่ยนบาดจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันเกิดจากที่น้อง เป็นผิวหนังมาอยู่แล้ว ผิวน้องบางอยู่แล้วมีปัญหาอยู่แล้ว น้องก็เกิดอาการคัน พอคันน้องก็เลีย พอเลียมันก็เลยเป็นแผลนะ เพราะจริงๆแล้วตอนที่น้องมีขนอยู่น้องก็คงเลียอยู่แล้วแหละ แต่มันเลียไม่ถึงผิวหนัง พอมาที่ร้านตัดขนออกให้นะคะ มันก็เหลือขนอยู่ แต่มันไม่มากพอที่จะ ป้องกันเขาเรียกว่าป้องกันไอ้ลิ้นที่มันเป็นสักๆเหมือนกระดาษทรายนะคะ มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะ กลับไปก็จะผิวเห็นผิวแดงๆชัดเจน ยังไงเจ้าของก็ต้องดูแลต่อนะ พี่ช่างก็ดูแลเบื้องต้นให้ได้เท่านั้นนะคะ ส่วนกลับไปเนี่ย มันจะเกิดแผลหลังจากนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่อาการแพ้ปัตตาเลี่ยนนะคะ มันเป็นอาการที่น้องคันแล้วก็น้องมีปัญหาผิวหนังอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เกิดแผลได้นะคะ ฝากไว้นะคะทุกคน
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ อันนี้น้องค่อนข้างห่วงหน้าเลยนะ ก็เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการ ตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ กลับบ้านได้นะ